วันนี้ปิงเกานำเสนอ สกู๊ปแรกบทสัมภาษณ์แรกของอาร์เน่สล็อต ในฐานะหัวหน้าโค้ชลิเวอร์พูลคนใหม่ครับ Conversation ครั้งแรกที่อาร์เน่สล็อตพูดคุยกับ ลิเวอร์พูล ดอท คอม ปิงเการวบรวมมาฝาก ติดตามได้เลยครับ เริ่มด้วย ขอบคุณ ข้อมูลดีๆ สกู๊ปวันนี้ของอาร์เน่สล็อตจาก ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม ด้วยนะครับ เป็นเว็บไซต์ อย่างเป็นทางการ ของสโมสรลิเวอร์พูลในไทย เริ่มด้วยข้อความแรกครับ พิธีกรกล่าวแสดงความยินดี และกล่าวต้อนรับอาร์เน่สล็อตสู่ลิเวอร์พูล พิธีกรได้ถามความรู้สึกของอาร์เน่สล็อตครับว่ารู้สึกยังไง ที่วันนี้มาถึงวันที่ได้เปิดตัวกับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการนะครับ อาร์เน่สล็อตได้บอกว่าเขารู้สึกมีพลังครับ เนื่องด้วยเขาเพิ่งมีวันหยุด รู้สึกชาร์จแบตมาเต็มที่และรู้สึกตื่นเต้นรอความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาเขา กับสโมสรลิเวอร์พูลครับ และแน่นอนครับว่าเขาก็ สัมภาษณ์ข้างหลังที่สัมภาษณ์เขาก็เป็นสนามซ้อม แอคซ่า Training Center ครับ เขาก็หันไปมองแล้วเขาก็บอกว่ามันยอดเยี่ยมมาก ที่นี่มี ศูนย์ซ้อมที่ครบวงจรแล้วชั้นนำนะครับ เขาตั้งตารอทีมผู้เล่นที่จะกลับมาในอีก สองสาม สัปดาห์ข้างหน้าครับ แล้วก็ เขาตั้งตารอที่จะเริ่มต้นใหม่ หลังจากที่เขามีช่วงเวลาดีๆกับสโมสรเฟเยนูร์ดครับผม คำถามที่สองครับ เหตุผลที่มีการประกาศอาร์เน่สล็อต อย่างเป็นทางการ และคุณก็มาที่นี่อย่างเป็นทางการ มันถูก delay ออกมาเล็กน้อยเนี่ยครับ ในมุมมองแล้วพิธีกรถามว่ามันเป็นการจงใจของคุณหรือเปล่า อาร์เน่สล็อตก็บอกว่า จริงๆแล้ว วันที่เจอร์เก้นคล็อปอำลาลิเวอร์พูลกับวันที่เขาอำลาเฟเยนูร์ดเป็นวันเดียวกันครับ แล้วมันมีบางอย่างที่ต้องทำสำหรับทั้งสองคนสำหรับทั้งสองสโมสร ที่มากกว่าการกล่าวคำอำลา ความรู้สึกของแฟนบอล ที่มีต่อโค้ชที่ยิ่งใหญ่อย่างเจอร์เก้นคล็อปมันควรจะทิ้งเวลาเล็กน้อยครับ แล้วให้เขารออีกนิดนึงเพื่อมาเปิดตัว ซึ่ง ช่วงเวลาที่อาร์เน่สล็อตรอเปิดตัวกับลิเวอร์พูลเขาก็ได้เป็นการพักผ่อนชาร์จพลังไปในตัวด้วยนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นผลดีสำหรับตัวเขาด้วยที่ได้พักก่อนที่จะมาเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่ว่า ในด้านแผนการทำงานครับอาร์เน่สล็อตยืนยันว่าเขาติดต่อกับเจ้าหน้าที่จำนวนมากมาย ที่สโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ เริ่มต้นงานไปแล้ว รวมถึง คุยกับริชาร์ดฮิลเกือบทุกวันนะครับผอ.สโมสรในเรื่องการวางแผน ในฤดูกาลใหม่ เรื่อง pre-season เรื่องการซื้อการขายนักเตะ ว่านักเตะคนไหนอยู่ในแผนการทำทีม นักเตะคนไหนที่ มีแผนที่จะซื้อเข้ามานะครับ พิธีกรถามคำถามที่สามครับซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจว่า มันง่ายไหมครับที่จะ switch off ตัวเองในวันหยุดของคุณ ซึ่ง อาร์เน่สล็อตบอก มันไม่ง่ายเลยครับ ไม่ว่าผมหรือผู้จัดการทีมคนไหนก็ตาม ที่จะสวิตช์ตัวเอง ปิดตัวเองแล้วออกจากเรื่องฟุตบอล สองสาม สัปดาห์นะครับ ยิ่งถ้าเป็นผมเนี่ย ผมใช้เวลามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาดีๆที่อยู่กับเฟเยนูร์ดสโมสรเก่าแล้วนะครับ และแถมมีเรื่องที่จะต้องตั้งตารอ กับสโมสรใหม่อย่างลิเวอร์พูลอีก ซึ่งมันไม่เหมือนกับ อดีตนักฟุตบอลหรืออดีตผู้จัดการทีมที่ ได้หยุดพักร้อนแล้วก็มีเวลาพัก ยาวๆ ยังไม่ได้รู้ว่า จะไปทำตรงไหนต่อหรือย้ายไปทีมไหนนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ย มันก็เป็นฤดูร้อนในการพักร้อนที่ น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะความจริงแล้วที่ ผมได้ออกจากสโมสรที่ดีมากๆอย่างเฟเยนูร์ดแล้ว ผมก็ได้มาทำงานกับสโมสรสโมสรใหม่ที่ เจอร์เก้นคล็อปทำไว้ดีมากๆด้วย ใช่ครับ มันเป็นซัมเมอร์ที่ดีมากๆสำหรับผม ก่อนถามคำถามที่สี่ครับว่า รู้สึกยังไงครับที่มารับงานกับ โค้ชที่ทำผลงานได้สุดยอดมากๆกับลิเวอร์พูล แล้วอาร์เน่ต้องมารับไม้ต่อครับ อาร์เน่บอกเรื่องนี้ว่าโอเคผมอายุ สี่สิบห้า ครับ ผมก็ดูฟุตบอลมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นยุคบาร์เซโลนาของชาบีเฮร์นันเดส อิเนียสตา เมสซี่ แข่งขันกับเรอัลมาดริด ยุคของโรนัลโดที่นั่นนะครับ และ ผมคิดว่าหลังจากบาร์ซ่ากับมาดริดจบลงในยุคนั้นนะครับ สงครามครั้งใหม่ของยุโรปก็เกิดขึ้นที่เจอร์เก้นคล็อป ที่เขามาคุมลิเวอร์พูลและดวลกับเป๊ปกวาร์ดิโอลาซึ่งแน่นอนครับ สำหรับคนที่รักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นยุคที่มหัศจรรย์มากๆที่ได้ดู เจอร์เก้นกับเป๊ป ฟาดฟันกันที่พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มีผู้ชม ดู มากมายทั่วยุโรปครับและเป็นลีกที่น่าสนใจที่สุดทั่วยุโรป การที่ผมในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งครับ ที่ได้มาสืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อป ซึ่งคล็อปก็ออกจากลิเวอร์พูลในวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งผมเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาทำงานและได้มาสืบทอด ตำแหน่งนี้ครับ มัน เป็นเรื่องที่ ต่อมาพิธีกรถามว่ามันสำคัญมากแค่ไหนครับที่ คุณต้องพูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อป สล็อตบอกว่าแน่นอนครับ ผม ต้องคุยกับคนที่ทำงานในสโมสรแห่งหนึ่งมาเป็นเวลา เก้า ปี และประสบความสำเร็จอย่างมากครับ ผมต้องอยากรู้ทุกอย่างของเขา ต้องการทราบสิ่งต่างๆของนักเตะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาวางแผนนะครับ ไม่เพียงแต่ในแง่ผลลัพธ์นะครับ ผมหมายถึง แฟนบอลด้วยที่ชื่นชมเขาในปีปีก่อนหน้านั้นที่มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมก็มานั่งวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ทำไม ผู้ชายคนนี้ถึงประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็ให้คำนี้ดีกับคำแนะนำดีๆกับผมมากมายครับ มากกว่า สองสาม ข้อ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เจอร์เก้นคล็อปบอกว่าเขามีความสุขกับผม และเขาจะเป็นแฟนบอลของผมต่อจากนี้ไป ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไง เขา สนับสนุนลิเวอร์พูลในทุกวิถีทางที่ดีที่สุด เท่าที่เขาทำได้ทุกๆอย่างครับ จะมีผู้จัดการทีมที่ถูกปลดไปแล้วการกล่าวชื่นชม ผู้จัดการทีมที่จะมาทำงานต่อได้แบบเขา เขาจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสุดยอดจริงๆ สำหรับเจอร์เก้นคล็อป พิธีกรพูดถึงสไตล์การเล่นของอาร์เน่สล็อตครับ ซึ่ง พิธีกรก็บอกว่าคุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะ แต่ว่าเท่าที่เรารู้มาเนี่ย คุณกับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกันเล็กน้อยนะ ระหว่างคุณกับเขา ซึ่งอาร์เน่สล็อตก็ตอบเรื่องนี้ว่าแน่นอนครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เขาถูกตามจีบมาเป็นโค้ชของลิเวอร์พูลเช่นกันครับ มันต้องมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน ไม่ใช่คล้ายคลึงแบบเป๊ะๆนะครับ แต่ว่า อาร์เน่บอกว่าวิธีการที่จะประสบความสำเร็จ และคุณอยากจะขยายต่อยอดสิ่ง สิ่งที่คุณมีต่อไปนั่นก็เป็นเหตุผลหลักที่ผมมาอยู่ที่นี่ครับ ซึ่งแน่นอนอาร์เน่สล็อตบอกมันก็เป็นสไตล์ของผมครับ แต่ผมอยากบอกว่าสไตล์ของโค้ชยุคใหม่หลายๆคนเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆจากการแข่งขันระหว่างซิตี้และลิเวอร์พูล ซึ่ง เป๊ปกับคล็อปได้สร้างแรงบันดาลใจให้โค้ชสมัยใหม่ อย่างมากรวมถึงผมด้วย ผมเคยร่วมงานกับเฟเยนูร์ดมาแล้วครับ แล้วก็ทำฟุตบอล ที่ต้องใช้พลังงานเยอะๆ มี energy สูงๆ เปรียบเทียบ ได้กับสโมสรของสองทีมนี้มา mix กันเล็กน้อยนะครับ ข้อดีต่างๆของทั้งเป๊ปทั้งคล็อป วิธีการเอาชนะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก และพลิกเกมกลับมา ลิเวอร์พูลทำได้หลายๆครั้งครับ รวมถึงเฟเยนูร์ดของผม อดีตทีมของผมก็ทำได้หลายๆครั้งเหมือนกัน ในการที่จะพลิกเกมจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก และกลับมาเป็นผู้ชนะ นี่แหละคือสิ่งที่คล้ายคลึงกันระหว่างผมกับคล็อป พิธีกรถามต่อครับว่ามัน เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และมันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นด้วยใช่ไหม ซึ่งอาร์เน่สล็อตก็บอกว่าผมสวมเสื้อแข่งตัวใหม่ครับ ผม เป็นผู้จัดการทีมของทีมใหม่ ซึ่งผมคิดว่าสิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือนักเตะ แฟนบอล แล้วก็สตาฟโค้ช หลายๆคนก็ยังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่สโมสรคาดหวังกับผมก็คืออยากให้ผม พยายามทำสิ่งมหัศจรรย์ของเจอร์เก้นคล็อปที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งไว้อะครับ ให้มันดีเหมือนเดิม แต่ผมก็คาดหวังกับตัวเองเหมือนกันว่า ผมก็มีสิ่งใหม่ๆที่จะมาเพิ่มเติม จากสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปทำไว้ด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ผม คาดหวังว่าอยากให้มันเกิดขึ้นกับสโมสรแห่งนี้ พิธีกรถามเรื่อง ตำแหน่งของอาร์เน่สล็อต ที่เป็นเฮดโค้ชนะครับ ที่ไม่ใช่ manager ซึ่งอาร์เน่สล็อตก็ตอบว่ามันเป็นเรื่องปกติ ทีมทั่วยุโรป ส่วนใหญ่ก็ทำแบบนี้ฮอลแลนด์เอยเยอรมันเอย อาร์เน่สล็อตบอกมันไม่ได้มีความแตกต่างอะไร กันมากระหว่างหัวหน้าโค้ชหรือผู้จัดการทีมนะครับ ซึ่งเขา ชอบแบบหัวหน้าโค้ชมากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะว่า เขาจะได้มีเวลา ส่วนมาก ที่จะ มองไปที่การบริหารจัดการแผนการเล่นนะครับ ส่วนเขากับริชาร์ดฮิลก็คุยกัน ทุกเรื่องเรื่องการซื้อขาย แต่มันจะไม่ใช่แค่เขากับผู้บริหารอย่างริชาร์ดฮิลเท่านั้นนะครับ มันยังมีทีมเบื้องหลังอีกเยอะที่จะมาช่วยกัน หาวิธีคัดเลือกคัดกรอง ในเรื่องต่างๆของทีม ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดี ผมก็จะได้มีเวลาเตรียมทีมให้มากขึ้น หรือมีเวลาเล็กๆน้อยๆอยู่กับครอบครัวด้วย มันเป็นเรื่องที่ดีครับ และผมชอบ ในแนวทางนี้ พิธีกรได้มีการแอบถามสล็อตครับว่าเอ้ย ตอนไหนนะที่ลิเวอร์พูลติดต่อคุณไป คุณเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ แต่ว่าสล็อตบอกว่า บาง เรื่องบางช่วงเวลามันเป็นเรื่องส่วนตัวเสมอครับ เขาไม่สามารถ บอกให้ทุกคนรู้ได้ ทุกๆคนไม่จำเป็นต้องรู้ครับ แต่ว่า ครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลติดต่อมา ผมต้องเก็บไว้เป็นความลับกับภรรยานะครับ ผมรู้อยู่เสมอว่ามันเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมแน่นอน ถ้าผมจะต้องออกจากเฟเยนูร์ดเนี่ย และลิเวอร์พูลและลีก มันเป็นคำตอบนั้นครับ ยิ่ง story เกี่ยวกับลิเวอร์พูลกับซิตี้ที่แข่งขันกัน เป็นคู่ battle ที่โด่งดังไปทั่วยุโรป แล้ว มันก็ทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นครับ แต่มันมีเมื่อปีก่อนผมได้รับติดต่อจากทีมในอังกฤษ สองสาม ทีมครับ แต่ผมตัดสินใจที่จะยืด เวลากับเฟเยนูร์ดออกไป สัก ฤดูกาลสองฤดูกาล แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อเป็นลิเวอร์พูลนะผมตัดสินใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ผมต้อง ออกจากเฟเยนูร์ดสักทีครับ ซึ่ง มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากครับ แต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมมีความสุขจริงๆที่ผมได้เป็นโค้ชที่เฟเยนูร์ดกับแนวทางแนวการทำทีมที่ผมทำแฟนบอลที่นั่นนักเตะที่นั่น แต่ว่าผมต้องไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้ พิธีกรถามอาร์เน่สล็อตครับว่า อธิบายให้เขาฟังหน่อยได้ไหมว่า คุณเป็นหัวหน้าโค้ชแบบใดครับ อาร์เน่สล็อตก็ตอบว่า ผมเน้นไปที่การฝึกซ้อมในช่วงแรกนะครับ ผมคิดว่า ผมกับทีมงานเนี่ย ควรที่จะมี อิทธิพลต่อผู้เล่นเพื่อให้มัน เป็นเรื่อง ปกติ สำหรับการวางโมเดลเกมและการวางแผนในเกมต่างๆนะครับ มีอิทธิพลต่อผู้เล่นหมายความว่าความน่าเชื่อถือ ความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจเรื่องแท็กติกต่างๆ การเป็นหัวหน้าโค้ชหรือผู้จัดการทีมเนี่ย มันคือ เรื่องที่ต้องมีความสัมพันธ์กับผู้คนนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างทีมงานกับนักเตะ ต้องเข้ากัน มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน มีการสอดประสานการทำงานเป็นทีมด้วยกัน ผมอยากให้ ผมเป็นหัวหน้าโค้ชที่ทุกส่วน สามารถสอดประสานกันได้ อย่างเช่นที่เจอร์เก้นคล็อปได้ทำไว้นะครับ นอกเหนือจากสไตล์แล้วเนี่ย ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า คนในสโมสรลิเวอร์พูลยังคงรักเขา ต่อไปและตลอดไปสำหรับเจอร์เก้นคล็อป เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่ง ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลครับ ผมอยากเป็นหัวหน้าโค้ชที่สามารถ ให้ทุกส่วนของสโมสร สอดประสานเข้าด้วยกัน มีพลังไปในทิศทางเดียวกัน แบบเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน โชว์ฟอร์มได้ ไปด้วยกันไม่ว่าทุกส่วนจะเป็นแบบไหน สามารถ เรียกได้ว่าเป็นเนื้อเดียวกัน มีพลังในงาน มีพลังงานในทีมที่ดีนะครับ สำหรับทุกคนที่ทำงานให้กับสโมสรลิเวอร์พูล ก็พิธีกรบอกอาร์เน่สล็อตครับว่าเขา เท่าที่เขาอ่านมานี่คืออาร์เน่สล็อตไม่ได้ดูแค่กีฬาฟุตบอลนะครับ อาร์เน่สล็อตเรียนรู้กีฬาประเภทอื่นๆไปด้วย แล้วอะไรที่อาร์เน่สล็อตจะนำมาใช้ในฐานะโค้ชของสโมสรครับ ซึ่งอาร์เน่สล็อตบอกว่าจริงๆมันไม่ได้แค่เรื่องแท็กติกสำหรับกีฬานะครับ วิธีการจัดการด้านสภาพจิตใจมันก็สำคัญนะครับอาร์เน่สล็อตบอก การประชุมทีม การ เอาชนะในเกมที่ไม่เป็นดังที่วางแผนไว้ เช่น โนวัคโยโควิชชนะในเกมที่เล่นไม่ดีเลยแบบนี้ครับ เขามีวิธีการแบบไหน สามารถเอามาปรับใช้ได้ แต่ว่าตอนนี้มันคือฟุตบอลครับ ผมก็จะนำกีฬาต่างๆมาปรับใช้ได้ ในเฉพาะกรณีที่จำเป็นเท่านั้น แต่ว่าแนวทางต่างๆผมก็ศึกษากับกีฬาทุกประเภทนะครับ พิธีกรถามต่อไปเกี่ยวกับ ทีมสตาฟของอาร์เน่สล็อตที่จะพามา เริ่มงานด้วยกันที่ลิเวอร์พูลครับ ว่าอยากให้ อาร์เน่สล็อต อธิบายเกี่ยวกับ ทีมสตาฟของเขาให้ แฟนๆลิเวอร์พูลรู้จักมากขึ้นหน่อย สล็อตอาร์เน่สล็อตก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าเขาก็ยังกล่าวชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปว่า สโมสรอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ ณตอนนี้แล้วก็มีทีมงานที่มีคุณภาพมากมาย ทุกๆคนรู้สไตล์การเล่นเป็นอย่างดีแล้วก็ เป็นทีมที่ค่อนข้างครบเครื่องเรื่องบุคลากรอยู่แล้วนะครับ อันนี้ตลอดจะสื่อว่า มีทีมงานคนเก่งๆรอช่วยเหลือเขาอยู่แล้ว แต่คนที่เขานำมาด้วยคนแรกครับ ชื่อว่าชิปเก้ ฮาร์ชอฟ เป็นผู้ช่วยของเขามาหลายปีที่เฟเยนูร์ดนะครับ เขาทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่คัมบูเลวาเดน และเขาก็ยังเป็นผู้ช่วยของโรนัลด์คูมันในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เตะยูโรอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ อันนี้สล็อตบอกว่าชิปเก้ฮาร์ชอฟนี่แก่กับเขาเล็กน้อยครับ แต่ว่า ทำงานร่วมกันมานานแล้วก็ เขาเข้าใจกันเป็นอย่างดีครับ เกี่ยวกับโมเดลฟุตบอลสไตล์การเล่นแล้วก็ การวางแผนทีม อีกคนหนึ่งก็คือ performance coach อย่างรูเบน พิสเตอร์ครับ อันนี้สำหรับก็บอกว่าจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีเกี่ยวกับหน้าที่ของรูเบน พิสเตอร์ performance coach คนนี้ก็คือ แต่ว่าหลักๆก็คือ มาช่วยเรื่องกายภาพครับ แล้วก็ เคยทำงานกับ เขาที่เฟยนูร์ดมาสามปี แล้วก็ รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ ใน แต่ละ stage ของฟุตบอล อีกคนหนึ่งก็จะเป็น โค้ชที่ จะมาทำหน้าที่โค้ชผู้รักษาประตูนะครับ ชื่อว่า ฟาเบียออสเต้ครับ เคยทำงานกันที่ โบรุเซียมิเชนกัดบัก ตอนนี้เขาช่วยทีมสหรัฐอเมริกาอยู่ที่โกปาอเมริกา แล้วก็มี อย่างที่เขาได้บอกไปตั้งแต่คำถามแรกๆครับ ว่าเขาคุยกับริชาร์ดฮิลอยู่ตลอด เพราะว่าเรายังต้องการอีกบางตำแหน่งเข้ามาทดแทนและเสริมแกร่งให้กับทีมด้วยนะครับ พิธีกรบอกว่านี่คือทีมที่จบด้วย คะแนน แปดสิบสอง คะแนนครับ แล้วอันนี้ตลอดก็พูดตลอดว่านี่คือทีมที่ดีอยู่ในจุดที่ดีอยู่แล้ว เขามีแผนการยังไงที่จะต่อยอดทีมที่ได้คะแนน แปดสิบสอง คะแนนนี้ให้ได้ดีกว่าเดิม อันนี้ตลอดก็บอกว่าเขามีความมั่นใจครับ แปดสิบสอง คะแนนเนี้ย ก็ มาจากนักเตะที่ดีและโค้ช ที่มีการวางระบบ และมีผู้จัดการระดับท็อป วางแผนดูแลมันเป็นเวลานานนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเขามั่นใจว่าจะมาช่วย เพิ่ม ประสิทธิภาพของทีมลิเวอร์พูลให้ได้คะแนนมากกว่า แปดสิบสอง คะแนนอีกสัก เล็กน้อยครับ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับทีม ที่ ขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า และเขาหวังว่าฤดูกาลหน้าเราจะได้มากกว่า แปดสิบสอง คะแนน พิธีกรถามว่าคุณได้ เริ่มติดต่อนักเตะของคุณหรือยังในฐานะบอสคนใหม่นะครับ อ่า อันนี้เราก็บอกว่าเขามีติดต่อไปบ้างบางคนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ก็คือผมจะเริ่มที่กัปตันทีมก่อน ซึ่งก็คือเวอร์จิลครับ เรามีการพูดคุยกันแล้ว ซึ่งง่ายสำหรับผมมากเพราะเขาเป็นคนดัตช์เหมือนกัน แล้วก็มีอีก สองสาม คนที่ผมโทรไป ซึ่งก็ไม่มากนักครับ เพราะว่านักเตะ ส่วนมากก็อยู่ใน ช่วงที่กำลังรับใช้ทีมชาติกับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมนี แล้วก็โคปาอเมริกาด้วยนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดก็คือการรักษาระยะห่างระหว่าง พวกเขา แต่ก็ยังสนใจพวกเขาอยู่ด้วย ทำให้พวกเขารู้ว่าโอเค ผมก็ยังดูแล พวกคุณอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้คุยกันนะครับ ซึ่งผมก็ตั้งตารอว่าจะได้เจอพวกเขา หลังจากที่ทัวร์นาเมนต์ทุกอย่างจบลง ซึ่งมันดีกว่าการที่จะทำความรู้จักกันผ่านวิทยุโทรศัพท์หรือ ประชุมซูมอย่างแน่นอนนะครับ พิธีกรบอกว่ามันเหลือแค่แปดสัปดาห์ ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มขึ้นนะครับ อาร์เน่สล็อตมีการวางแผนยังไงบ้าง อาร์เน่สล็อตก็บอกโอเค pre-season เราพอมีเวลาที่จะนำไอเดียฟุตบอลของผมเนี่ย โมเดลฟุตบอลอธิบายให้ผู้เล่น เข้าใจและฝึกซ้อมร่วมกันนะครับ ผู้เล่นต่างๆก็ขึ้นจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่ว่าพวกเขาไปได้ไกลแค่ไหนในการรับใช้ทีมชาตินะครับ แต่อย่างที่บอกว่าสไตล์การเล่นมันไม่ได้ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง มันก็หมายความว่าพวกเขาน่าจะเข้าใจ ระบบต่างๆที่ผมจะนำมาติดตั้งให้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ไม่ยาก โดย เริ่มที่การพยายามปรับ นักเตะให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าระบบที่ผมนำมาติดตั้งให้ลิเวอร์พูลใหม่เนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยมันเป็น แนวทางแบบไหนโดยใช้เวลาให้รวดเร็วที่สุดนะครับ หวังว่า ทีมงานทุกคนและสตาฟของผมทุกคนจะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วพร้อมกับเกมแรกที่ไปเยือนอิปสวิช ทาวน์ในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีก เกมแรกอย่างไม่เป็นทางการของคุณที่อเมริกา คุณตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้คุมทีมครั้งแรกที่พิตส์เบิร์กในเดือนกรกฎาคมบ้าง พิธีกรถามอาร์เน่สล็อตนะครับอาร์เน่สล็อตก็บอกว่าผมตื่นเต้นแน่นอนครับผมคิดว่ามันเป็นเกม ในสหรัฐอเมริกามันเป็นเรื่องพิเศษเสมอ เท่าที่เราทราบสนามค่อนข้างใหญ่ เราก็เต็มทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลไปเตะนะครับ มันเป็นเรื่องพิเศษในการเริ่มต้นอาชีพที่ลิเวอร์พูลที่ได้เปิดตัวที่อเมริกา แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ ผมจะได้นำทีมฝึกซ้อมที่นั่นด้วยนะครับ เป็น session แรก ครั้งแรกที่ทำ ที่นำทีมลงเล่นมันพิเศษเสมอครับ แต่แน่นอนว่าผมก็รอคอย ที่จะนำผู้คนนักเตะที่ทีมของผมลงเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยเหมือนกัน ซึ่งคงต้องรอสักพักหนึ่งหลังจากนี้นะครับ เรากลับมาพูดถึงเรื่องทีมเก่าของอาร์เน่สล็อตนะครับ พิธีกรก็บอกว่า มันต้องเป็นเรื่องที่ เศร้าเหมือนกันที่เขาต้องออกจากทีมที่ อยู่ด้วยกันและสร้างกันมาอย่างเฟเยนูร์ดมานานนะครับ แล้วมันมีผลกระทบกับคุณ มากน้อยแค่ไหนในสภาพจิตใจที่คุณจะต้องออกจากเฟเยนูร์ดมา ซึ่ง อันนี้ก็ยอมรับว่าใช่ครับ อาร์เน่สล็อตบอกแล้วว่ามีโอกาสไปพรีเมียร์ลีกเมื่อปีที่แล้วครับ แต่ตัดสินใจอยู่ต่อ เพราะว่า รู้สึกว่างานกับเฟเยนูร์ดมันยังไม่เสร็จ แต่ ณวันนี้ครับ สโมสรอยู่ในฐานะที่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกติดกัน สอง ฤดูกาล คว้าแชมป์ครั้งหนึ่ง คว้าบอลถ้วยครั้งหนึ่ง มูลค่าต่างๆของทีมมันสูงขึ้นครับ ทำให้อาร์เน่อ สล็อตคิดว่ามันยุติธรรมแล้วที่ที่ผม จะออกจากเฟเยนูร์ดในจุดที่ดีเหมือนกัน ผมมีความเชื่อว่าเฮดโค้ชคนใหม่ที่จะทำต่อ จากผมที่เฟเยนูร์ดเขาก็จะได้สืบทอดวัฒนธรรมที่ดีและทีมที่ดีจากผมเหมือนกัน พิธีกรก็บอกว่าเออเฟเยนูร์ดกับลิเวอร์พูลก็ร้อง You Never Walk Alone เหมือนกันนะ อันนี้ก็บอกผมบอกไปแล้วเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันระหว่างสองสโมสร นี้ครับ ผู้คนที่ทำงาน ที่ท่าเรือเนี่ยเป็นชนชั้นแรงงานทำงานหนัก แล้วก็มีความคลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลเหมือนกัน แฟนๆอยากไปดูทีมในสนามให้กำลังใจ มันมีความหมายกับ สโมสรมากๆสำหรับทั้งแฟนของทั้งสองทีมครับ หากทีมทำได้ดี มากๆทั่วโลกก็มีความหมาย ที่จะสนับสนุนทีมต่อไป ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเฟเยนูร์ด คาดหวังในแบบเดียวกันที่ แอนฟิลด์ก็คาดหวังจากตัวผมเหมือนกัน และคำถามสุดท้ายครับ มีอะไรจะปิดท้าย ข้อความถึงเดอะค็อปทั่วไป อาร์เน่อ สล็อตก็ให้สัญญาครับว่าทีมทีมเดิม แฟนบอลก็ยังแฟนบอลเป็นแฟนบอลเหมือนเดิม และนักเตะก็เป็นนักเตะเหมือนเดิม ฤดูกาลหน้าครับ ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จ ด้วยวิธีที่ดีที่สุด เท่าที่ผมจะมีความสามารถ และเท่าที่ผม จะทำได้ เรามาตั้งตารอฤดูกาลใหม่ของอาร์เน่อ สล็อตร่วมกันครับ